วันนี้วันที่12พฤษภาคม2568เป็นวันที่12บสอข้าพเจ้านางสาวสาวรสภักษััตรทันขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาิยะบูชาแดกครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธินหนึ่งบทกราบพระรัตนตรยัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธพระคะวาพุธังพระคขวันตังอะภิวาเทมสวากาโตพระคขวาตาธรรมโมธรรมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนพระคะวโตสาวกสังโคสังฆนาัมานิสองบทบูชาพระ ไตรีพินาอาระหังสัมมาสัมพุโทโธสุจิรังปริณิพุโตคุเนหิตทารามาโนทานิปารามิหิจากทิสติยาวชีวังอาหังพุธทธังรรม,มังสังฆังสระนังคตโตปูเชมิรัตนาตายยางรรม,มังจะรามิโสธินา สามบทสวดชุมนุมเทวดาสามันตาจักกวาเรสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัตธรรมมูนีราชัสสะสุนันตุสักข,ขาโมคขทางสักเคกาเมจะโรูเปคิริสิขาราตาเตจันตะริเขวิมานีทีเปรัตเถจักาเม ตระรัวนา,าคาเนเคหาวทุมิฮเเคเตภุมมาจายันตุเทวาชาลัาธาวิสเมยักขาคันทัพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวราวาจันางสาทโวเมสนันโตธรรมะสวรนากาโรอายามพทันตาธรรมะสวนากาโรอายามพทันตาธรรมะสวนากาโรอายามพทันตา สี่บทสวดปุาพพภาคณมการนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัตตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตราสารณคมนาปาฐถพุทธทางสาระนาคัชามิ ทำมังสารนางคะชามิสังฆังสารนางคะชามิทุติยามปีพุทธังสารนางคจชามิทุติยามปีทัมังสารนางคจชามิทุติยามปีสังฆังสารนางคะชามิตติยามปีพุทธังสารนางคะชามิตติยามปีทัมังสารนางคะชามิตติยามปีสังฆังสารนางคะชามิ หกบทสวดสัจจะกิริยาคาถานัทิเมสารนังอัญยางพุทโธเมสารนางวรังเอเตนัสัจวะเชนะโสทิเมโหตุสัพพธานัทิเมสารนางอัญยางธรรมโมเมสารนางวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสทิเมโหตุสัพพธานัทิเมสารนางอัญยางสังโฆเมสารนางวรัง เอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพะทา,าเจ็ดบทสวดติรัตนะปะนามะคาถา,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 าพุทธังนะเมรัตนะภูตะสรีระจิตตังธรรมังนะเมรตัตนะภูตะวิสุทธิสารัง สังฆนะเมรัตนภูตสุสีระทิฏฐิเอตังนะเมติรตนารตน,รต,นตยวะวังสมมาสมโมสริตวตถุวิเสะภูตังอัญโย,ยายุตตะคุณะโยคะวัสสะปะวัตตังอะสุมิตยามิปิตเทวะยะถาติทันเท เอกังวินาตถิตระ,ะเรสะมะสัมภาเวนะโลเกกทาจิจะวินจะจิเรนจะปาตุผูตังคัมภีระยานะวิสยังอติทุตธะสัตถังวินยูหิปันติตะชาเนหิวิชันยะรูปังโลกัมหิเกหิจิกะทานจุปารับ นิยังเกสันจิสุทธิทิตังคุณนกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุป,ปัสตังมนสัสสุทธะปะสาทฐานังปุญญาธิกานะมสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะุุขาสารัง ตานังปูชาระเหสุประมังอภิปูชนัยยังนิพานสัจิกิริยายุปนิสยยถังสัมมากิเลสมะละโสทนะสิทธิยาจสาธุหิอัตถะกุสเรหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสารนังขมณียเมวะ ตสมาหิตังติรัตนังสารังคตามหารัตินทิวังขณะเนสุนมัสมานาปูเชมัจาปิสะสะตังสุปัสสัน,นะจิตตาตัดฐานุป,ปาริจริยาสทารตาจ ปุญเญนะตัธาสุก,กเตนะสุขีพระเวโมเตเชนะตัดสัจจะสัทาปิสุวติโหตุโยเจทะธรรมวินะยามหิปมาณะภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโภชังตัดโสปนิสยะจะยายอามปิโหตุ วัตถุตตเยปริจิโตสุปัสสาทากาโรแปดบทสวดนะมะกาลสิทธิคาถาโยจักคุมาโมหะมาราปะกะัโทสามังวะพุทโธสุขโตว,วิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจะยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนย,ยังพุทธังวรันตังสิรสานมามิโรกัสนาทันจะวินายะกันจะตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาเสมนตุธมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสวิสุทธิมักขัง นิยานิโกธรรมะธรสัตารีสาตาวะโหสันติกะโรสุจินโนธรรมโมวรังตังสิรสานามิโมหะปพาลังอุปสันตธาหังตันเตชะสาเตชยะสิทธิโหตุสัพพันตารยาจะวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโย โลกสัสป,ปาปุปาปุปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาขาตธรรมังวิธิตังกะโรติสังคังวรันตังสิะสานาม,ามิพุทธานุพุทธังสะมะสีละทิทิง ตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสัพพันตรารยาจะวินาเสมนตกาบทสวดนมโมการอัทธากาคาถานโมอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหสิโนนโมอุตตมะธรรมสสะสวาขาตเตวะเตนิทะนโมมหาสังคาัสาปิวิสุทธสีระิทิโน นโมโอมาตยาลัสทัสสรัตนะตยัสสาทุกังนโมโอมะกาติทัสสัสสวตถุตยัสสะปินโมการัปภาเวนะวิคัสันตุอุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวติโหตุสาะทานโมการัสสตเชนะวิทิมิโหมิเตชวา